ฮิวมิกนั้นใช้อย่างไร เราจะใช้ ในการหว่านหน้าทรงพุ่มเพื่อ เรียกรากให้มันฟู หรือเรียกรากให้มันขึ้นมาข้างบนนั้นนะครับ เราก็จะใช้อยู่สองตัวนะตัวที่หนึ่งก็คือขี้ไก่ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญ ที่ลืมไม่ได้นะก็คือ ฮิวมิกก็จะมีลักษณะเป็นเกล็ดเป็น เป็นเกล็ดเป็นผงแล้วก็เป็นเม็ด เป็นผงนั้นก็เหมาะสำหรับการละลายน้ำสำหรับการฉีดพ่นหรือกับปล่อยไปกับระบบน้ำ นะครับ เกล็ดนี้มันก็จะมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีขนาด ผลึกของมันเนี่ยใหญ่กว่าเป็นเป็นผงนะครับ เหมาะสำหรับการหว่านถ้าเป็นผงแล้วเวลาเราหว่านเนี่ยมันจะฟุ้งหว่านไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้แบบเกล็ด อีกแบบหนึ่งก็คือแบบเป็นเม็ดที่ปั้นเม็ดแล้ว แบบนั้นก็เหมาะสำหรับการหว่านนะครับ เวลาที่เราจะหว่าน เราก็หว่านบริเวณหน้าทรงพุ่มเสร็จแล้วเราก็รดน้ำตาม